อยากทำลายเขาหลายนะครับเนาะ เพราะความอิจฉาเขามาก จนใช้วิธีสกปรก แต่ทำลายเขาบ่สำเร็จ ทุเรศมากนะครับ คนเหล่านี้ผมสงสารพวกเขาอยู่นะ ทองคือทอง เพชรคือเพชร ความจริงมันเป็นสิ่งแน่นอนนะครับ หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านได้ไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่น้องก้องวายุนะครับ ว่าถิ่มลูกถิ่มเมีย มีคนไปขุดคุ้ยอีหยังมาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง มันสิเป็นหยังมีลูกแล้ว มันสิยากปานนั้นบ่ครับ มันก็บ่เป็นหยังเด้ล่ะ เพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นไลฟ์สดชี้แจงประเด็นต่างๆ เนี่ยนี่แหละครับ ว่ายอมรับว่ามีลูกนะครับ ตั้งแต่ก่อนสิมาเข้าค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะครับเนาะ ช่วงนั้นก็เป็นวัยรุ่นอยู่ครับ ก็ไปเที่ยวไปเจอกันนะครับเนาะ ก็จีบกันเป็นธรรมดา แล้วก็มีหยังกันก็ พอทีนี้มันมีลูกออกมา แม่ของลูกก็ได้โทรมาแล้วครับว่ามีลูกเนาะ เพิ่นก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปคุยกันเนาะครับเนาะ มันก็มีบทสรุปตกลงนะครับ ลูกก็สิดูแลนั่นล่ะครับเนาะ แต่ความผูกพันอย่างภรรยาก็ยังบ่เป็นที่แน่นอนนะครับเนาะ อาจสิแยกกันเนาะครับเนาะ แต่สุดท้ายนะครับ แม่นหยังก็ตาม มีมันก็บ่เป็นหยังดอก ไผสิมีหยังเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมนุษย์นี่แหละครับ ส่วนเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่ มันมีคนอยู่เบื้องหลังพี่น้อง มันมีคนต้องการสร้างเนาะครับ ทำลาย ว่าหลายครั้งอะละ แต่ว่าบ่สำเร็จ แต่มาครั้งนี้ก็อยากเฮ็ดให้มันใหญ่ ให้มันเป็นข่าวเนาะครับเนาะ แต่มันก็บ่เป็นหยังดอก FC เพิ่นก็ฮักคือเก่าน่ะ บ่ได้เกี่ยวดอกครับ เพราะตอนนี้ก็เลี้ยงลูกก็ดูแลคือเก่าเนาะครับ ส่งเงินให้ครับ ก็ยังบ่ได้ถิ่มบ่ได้ป๋าเด้อพี่น้อง ลูกก็คือลูกครับ สายเลือดเฮา มันก็คือสายเลือดครับ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ตามเนาะครับเนาะ นี่จั่งซี้ครับ จั่ง FC ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่านะครับ มีสิ่งที่สวยงามเกิดขึ้นบนโลกนี้นะครับ มันคือสิ่งที่น่ายินดี มันคือเรื่องดีๆ เอาเรื่องสวยงามนี่มาโจมตี มันบ่มีผล มันยิ่งทำให้คนเข้าใจก้องมากขึ้น แล้วก็รักมากขึ้น แต่ก่อนก็เพราะคำว่าบ่มีเงินนะครับที่สิกิน ลำพังตัวเองก็บ่พอแล้ว จนได้มาอยู่กับบอสนะครับ ก็สิได้เริ่มส่งเสียลูก นี่สิ โคตรสิน่ารัก นางมาอยู่กับบอสวันแรก มีเงินติดโตมา 300 นะครับ ตอนก้องเว้าเลยสิให้นำนะครับ บางเทื่อมันก็ตะเหลือโตนเนาะครับเนาะ ชีวิตคนเฮามันแม่นว่าประสบความสำเร็จมา คือบอกง่ายๆ บ่แม่นตกถังข้าวสารมาตั้งแต่เกิดพี่น้องเอ้ย มันนี่จั่ง จั่งคุณแอนอรดีเนาะครับเนาะก็มาคอมเมนต์ในพี่น้องเจ๋งๆมาก มันให้กำลังใจกันต่อครับถ้าบ่มีมันสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง บ่มีอยากมีกิน ความลำบากมันมีครับหลังจากที่บวชแล้วก็ออกมาอยู่กับบอส เพิ่นก็ปั้นขึ้นมาเนาะครับพอมีชื่อเสียงแน่มันก็ถืก หาเรื่องหาราวใส่แบบนี้แหละครับ คนที่เกิดความอิจฉาเนาะครับเนาะ อดีตจั่งใดมันก็กลับไปแก้บ่ได้ดอกครับ เฮาก็เอามาเป็นบทเรียนให้มันเดินต่อไปตัว ปัจจุบัน วันข้างหน้ามันเฮ็ดให้มันดีก็พอเนาะครับเนาะลูกเฮาก็ต้องเลี้ยงดูไปครับพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นว่าสิบ่ เลี้ยงดูแหม ชีวิตทั้งชีวิตคนเฮาเนาะครับเนาะซั่วสิใหญ่มานี่ มันต้องใช้เงินขนาดใดครับ นี่ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเฮาเองเฮาก็ต้องดูแลครับ ส่วนผู้ใดต้องการที่โจมตีสิเฮ็ดอีหยังกะ เฮ็ดไปโลดครับถ้าบ่ขี้คร้านนะ จั่งใด FC เพิ่นกะ เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วล่ะครับพี่น้อง จั่งสิฮู้แบบนี้ล่ะครับว่าความจริง มันเป็นสิ่งบ่ตายดอกครับพี่น้อง ถ้าคิดว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดให้คนอื่น บ่สำบายใจเนาะครับเนาะ เพิ่นก็แก้ไขเด้ครับนี่ ทุกอย่างเพิ่นก็พยายามปรับปรุงแก้ไขตัวเจ้าของให้มันดีขึ้น เนาะครับพี่น้องก็คงรับรู้ดอกครับว่า ความจริงที่มันเกิดขึ้นมันเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ โอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะคนที่ต้องการหาเรื่องก็หาเรื่องอยู่หั่นล่ะบ่จบบ่สิ้นเนาะครับ พยายามสร้างกระแสสร้างประเด็นขึ้นมาเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ดอกครับมันห้ามคนห้ามบ่ได้ดอกครับ ทุกคนมันก็มีเหตุผลของไผของมันนะครับ อดีตก็สร้างมันแล้ว มันบ่แม่นว่าปัจจุบันแล้วสิไปหามีนั่นมีนี่อีกคบสู้ชู้ชายมันบ่แม่นครับนี่คือบอสเราย้ำชัดเจนเลยว่าบ่ไปถึงให้คนมาขุดคุยดอกถ้าเฮ็ดแบบนี้เราบ่มักครับเราไล่ออกแน่นอนครับจงไว้เฮ็ดหยังครับ อย่าซะให้มันเป็นประเด็นคือเก่าครับบทเรียนมีแล้วเนาะครับทุกคนมันก็ต้องฮู้ ชีวิตคนเฮา มัน ต้องสู้นะครับบ่สู้ก็บ่ได้ ถามว่าเรื่องแค่นี้ มันเป็นประเด็นมันเป็นอิหยังครับบ่มันก็มีเฮ็ดให้กระทบจิตใจบ้างเนาะครับเนาะแต่ว่ามันธรรมดาล่ะครับมันต้องผ่านให้มันได้ ใส่ใจบ่ได้ดอกครับเรื่องแบบนี้เนาะเพราะหยังดีครับเพราะมีคนต้องการสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นประเด็นนั่นล่ะครับ ซ่างแม่มันตั๊วครับ มันอยากเฮ็ดหยังก็มันเฮ็ดโลดนะครับ เฮาก็ไป เฮาก็เบิ่ง เฮาก็เว้าไปตามความเป็นจริงนะครับ ถ้าเว้าความจริงมันบ่มีปัญหานะครับ สิไปปิดบังอิหยัง ถ้าตัวเจ้าของคิดว่าบ่เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ ทางบางคนนี่เพิ่นถ้าคิดว่าเพิ่นบ่ฮู้ล่ะครับ ความจริงเป็นจั่งใด คนเฮามันฮู้โตนะครับ ไผก็ฮู้อยู่แก่ใจ สิให้ผู้อื่นมาฮู้แก่ใจเฮามันก็บ่แม่น มันบังได้มันก็บังบ่มิดดอกครับ มันเสี่ยงส้นบ่มิด มันเห็นคือเก่า มันก็โผล่โผล่ขึ้นมาคือเก่า อย่างที่เพิ่นบอกว่าครับ อาชญากรรมทุกอย่างนี่ มันย่อมมีร่องรอยเสมอนะครับ สิเฮ็ดผิดเฮ็ดหยัง มันก็ย่อมมีล่ะครับ จั่งใดมันก็ต้องถิ่มไว้ครับ เป็นหยังเพิ่นจั่งจับคนได้ ตามจับผู้ต้องหาหรือว่าอิหยังได้ ก็ย้อนแบบนี้ล่ะครับ มันถิ่มร่องรอยไว้คือเก่าครับ สิเก่งปานใดมันก็มีครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อิหยังก็ตาม ถ้าเฮาเฮ็ดดีแล้ว เฮาบ่ต้องไปย้านครับ แต่ถ้าเฮ็ดบ่ดีนั่น อย่าเฮ็ดนะครับ อย่าให้เพิ่นได้เว้าได้ว่าให้ได้เนาะครับ ก็พี่น้องก็เบิ่งกันเอาเท่านั้นแหล้วครับ นี่หลายคอมเมนต์ที่ผมมานั่งเบิ่งอยู่นี่มีแต่สนับสนุนกันทั้งนั้นนะครับ บ่ว่าสิเป็น โอ้ ศิลปินมีชื่อเสียงทั้งนั้นเด้อครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งโลดครับ นั่นคือสิ่งดีของวงการนะครับ ที่ให้กำลังใจกันครับ นั่นนะครับ สู้ต่อไปครับ ทองมันก็เป็นทอง คือผู้ใหญ่บ้านลาวเว้านะครับ จั่งใดมันก็แข็งแกร่งแล้วมันต้องผ่านให้มันได้ครับ